สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เรามารู้จักกันก่อนนะคะ ชื่อ Supattra Kamjaeng ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปา เปาเป็นมนุษย์ที่เรียกได้ว่าตั้งแต่เล็กจนโตมาอายุ 43 ไม่เคยเจอมรสุมชีวิตมาก่อน แต่เมื่อ2 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเจอวิกฤต หลายๆคนก็คงเจอวิกฤตในช่วงเดียวกันแหละเนาะ นั่นก็คือตกงาน ต้องมาหางานทำ ในขณะที่ตลอดระยะเวลาที่เรามีงานทำ เราไม่ได้มองหาช่องทางอะไรเสริมไว้เลย คุณเคยคิดไหมว่าอยู่ๆคุณจะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนโดยที่เราจะทำอะไรดี อันดับแรกวันนี้พูดถึงเรื่องของกำลังใจให้กันก่อน ตั้งรับจะทำยังไงให้สติพวกเรามันไม่ฟุ้ง อยู่ๆตกงาน เฮ้ย อันดับแรกคือแม่งทุกข์เสียใจร้องไห้ตาปูดตาบวม แล้วอะไรพอเรามามองเห็นว่าเรามีภาระอะไรวะ มีลูก อ้าว ตกงานไม่ได้ตกงานคนเดียว สามีก็ตกด้วย โอ้โห คุณคะ ตกคู่ หลายคนก็เจอวิกฤตเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองหาว่าอะไรคือช่องทางที่มันเหมาะกับเรา เปายังโชคดี เปาตกงาน แต่เปาก็ยังมีพ่อแม่ ยังมีร่มโพล่มไทรให้ได้พึ่งพากลับบ้านต่างจังหวัด และยังมองหาธุรกิจต่างๆได้ ตอนนี้เปาเป็นแม่ค้าขายพิซซ่านะ และกำลังมีช่องทางในการทำเงินอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าไขมันแลกเงิน นั่นก็คือเราผอม พอผอมเสร็จปุ๊บ เราก็หาช่องทางว่าจะทำยังไง ผอมแล้วมันได้ตังค์ด้วย เฮ้ย ขายของสิคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย ดีเนาะ แต่รู้สึกว่าเขามีกฎจรรยาบรรณว่าเขาไม่ให้ออกสื่อเนาะ เพราะฉะนั้นเปาก็จะพูดกลางๆไว้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเรามีความสุข ทำไปเถอะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปให้กำลังใจ ไม่อดตาย ถ้าเราขยัน แต่ถ้าเราไม่เริ่ม เราก็จะอดตาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะ